กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็ดยังไม่เลยนะ
ไปทางหน้าเด้
โอ้
สบายดีพี่น้อง
<coughs> เมื่อนี้กาพี่น้องเอ้ย
มากเล่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อัน พ่อน้องเดือนมาหมางเล่าเวียกของเฮามื้อนี้เนาะ พ่อน้องเดือนมาหมางเล่าแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
มาก มากเพื่อนไปเฮ็ดใหม่แล้วก็ตัวใดมันปวกกัดปวกกินแล้วก็สิสอมสิแซมใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ตัวใดมันใส่ได้เอาก็สิเอาไปใส่ที่เก่าแล้วนะ ถ้าบ่เอาตัวเก่านี่แห่งจุก ผู้ใหญ่มากเฮ้ย
ป้าโธ่
ตาแต่มาก
เป็นจังไดตา
บ่ไปบักข้อยังสั่ง จักปากก็บอกให้แล้วโซ่
ยายว่าประสบตาเราสิอยู่6คืนหรือจะอยู่ได้แต่2คืน <laughs> โตให้ลูกชายล่ะไปเอา เนาะคิม คิมน้อย เฮ้ยคิม โอ้ยช่างมันเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะมาเบิ่งมันดอกเบิ่งแล้วขั้นเขียวมัน เอาเบิ่งพ่อน้องเดือนนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อัน เหล้าพี่น้องเอ้ยมาม่างเอาเหล้า มูลมั่งสังขยา
เอาเบิร์ดพี่น้องเอ้ยไม่น้อยไม่เล็กก็เอามา
ยายจ่อยเอาให้
ต่อมาแถมกัน
แม่น บ่แต่ไม่ไผ่
ไม่ไผ่เอาแต่ว่าสิไปเอาอยู่กอเอามาเห็ดใหม่
ตัวนี้มันเอาถิ่มเนาะ
แม่น ตัวนี้เป็นใหม่เท่าหนามัน
ปุ้ยเผยผู้สะอาดเฮ้ย
เสียขาว
ลูกสาวสะอาด ใส่สูทขาวฝุ่นขี่รถถีบ อัน เหล้าอันไม่ใหญ่เพิ่นเอาให้น้าสาวพี่น้อ้งเอ้ย
โอ ยแต่แม่นเด้เนาะ
อิหยัง
ไก่มาขี่แต่ก็พวกใหญ่เลย
โอ้ยบ่ฮู้เลยเด้อบ่ฮู้เลยเด้อ
ไก่กับไก่ปูซะ
<laughs> ไก่เอาว่าไปแล้วเหล้าอันไม่ใหญ่เพิ่นเอาให้น้าสาวพี่น้องเอ้ยน้าสาวอันที่ไปทำงานน้าสาวสร้างหั้นแหละเพิ่นโทรมาเพิ่นก็เลยว่า ให้เฮามาม้างเอาซะเพราะว่าปะไว้ปลวกมันก็กินพี่น้องเอ้ยเพิ่น มันก็รกเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ก็เลยว่าอันน้าสาวก็บ่เอาแม่ใหญ่เพิ่นก็บอกเฮาว่าคันน้าสาวบ่เอาแล้วให้เฮาเอามาเฮ็ดเอา เฮาก็สิเอามาเฮ็ดมาสอบมาแซมเอาพี่น้องเอ้ย ก็ได้แต่เสามันก็เอาแป้นมันก็ ตัวใดมันเสียมันขาดเฮาก็หาตืมใส่เนาะพ่อน้องเดือนตัวใดมันใส่ได้ก็เอาใส่ต่อ
แม่น
<coughs> พอได้ใส่ข้าวพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ข้าวเราก็เอาไว้อยู่ในเรือนมันรกพี่น้อง ก็อยากมีเหล้ามีหยังคือหมู่ ส่ำนี้ก็ เฮ้ยถ้ามันเอาข้าวเราใส่ให้มันเทสิเต็มอยู่ห้องหนึ่ง
โอ้เครื่องประมาณเครื่องหองพุ่นเนาะ ประมาณเครื่องอยู่แล้ว แบบไล่เฉลี่ยลงมาเลยเด้ สิเครื่องอยู่ดอก สอบเขาก็จักสอบ50สอบซะ
เฮาก็สิเทแต่ข้าวใหม่ข้าวเก่าน่ะบ่ได้เทเอาไว้ค่ากระสอบ
สอบเก่าเอาไว้ค่ากระสอบไปซีก็มันจะง่าย
เวียกพ่อน้องเดือนก็ม้างเล้าพี่น้องม้างเล้าแล้วก็สิมาเฮ็ดเล้า
ตัวมากนี่สิบ่อยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ยตัว
โตเฮ็ดเนาะ
ย่อเสาตัวไปเฮ็ดพุ่นพี่น้องเอ้ย
โตเฮ็ดน่ะมันสิยาก ก็เฮ็ดเล้าเฮ็ดหยังแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งก็ยังว่ากันใหม่เนาะ ก็คือแผนที่เราวางไว้ก็ยังบ่ได้เลิกล้ม ก็ยังสิต่ออยู่พี่น้องแต่ว่าเราก็เฮ็ด ความสะดวกไว้ให้คุณแม่ก่อน อันดับแรกก็คือเฮ็ดเล้าเฮ็ดเล้าแล้วก็สิแปลงประต่างประตูหาอัน ประตูไม้มาใส่ดีๆพี่น้องเอ้ยถ้าแม่เราเคลื่อนล็อกซ่านได้ เพราะว่าประตูทางเรือนครัวเป็นประตูสังกะสีพี่น้องเอ้ย
โอ้ผักนี่จะมันงาม เก็บพวกใหม่พวกตอกมันไปพี่น้องเอ้ยเวลาเขาเอารังซีมันลงมามันก็บ่ทับบ่เต็งกัน
แม่น
เก็บเอามาทีละเล็กทีละน้อย
ประตูเรือนเราเป็นประตูสังกะสีเพราะว่าเราก็ย้านพี่น้องเอ้ย คุณแม่อยู่ก็ย้านบ่ปลอดภัยเนาะพ่อน้องเดือน เราก็สิหาประตูไม้อัน บานประตูไม้นะมาใส่พี่น้อง ให้มันแน่นหนาดีก็สิซ่อมแซมหม้องที่มันบ่ดีก็ให้มันดีจั่งสิไปพี่น้องเอ้ย
ยิ้มหน่อยมุม ยิ้มหน่อยมุมเป็นไรพอคืออยู่ ได้หน่อยแท้ เอาว่าสิอยู่ฮอด3 4เฮาละว่า โอ้ยบ่รอดเลยพ่อว่าได้ว่า ไปแว่นี่เด้อช่วยว่ามาแล้วเพราะว่าโทรมาแล้ว
แป้นทั้งข้างบ่นี่
โอ้ยอย่าไปยังเด้น่ะพอเป้งมันสิเอาไม้ให้กันน่ะ
แม่นแป้นขาง 10กว่าแผ่นขางละ6แผ่นพวก ข้าเขานับเบิ่ง ไปมากระวังอยู่พี่น้องเอ้ยแบบย่านเหยียบตะปูคนเหยียบเนี่ยโอ้ยบ่เป็นเหยียบเป็นงาน
แม่น้องเดือนเหยียบบางอันดำนานะ เลือดอาบสะไป
หามเด็ดขาดบ่เด็กน้อยมาแถวนี่
มาแล้วมันเหยียบโลดมันลายเนาะ
ตะปูในไม้ไผ่กันเด้
อืม
ตัวออกตัวบ่ออกได้ คนเมื่อน่ะพี่น้องเอ้ย เอาก็ขอบคุณ
ไผก็บ่เอาก็เสียดายเนาะ
แม่น
เอามาเฮ็ดเอา
มึงดู มีแต่เฮาเลยเอาคนแนวนี่ปวกกัดปวกแหนบ่เลยพี่น้องเอ้ย
หั่นน่ะ
มันกลุ่ม2-3 ปีก็เอาเนาะ
ปวกกินมันดอกมันแดกไปเลย
เอาเมื่อกะ
เป็นตูบน้อยแล้ว
แกะกะคอยแกะพี่น้องเอ้ย อย่างนี้ใส่ ตะกี้แต่ตันเพชรตะบิดนี่มันก็สิเป็นแผ่นเต็มแผ่นยังก็สิงามอยู่นี่
แม่นงาม
เบิ่งใหม่
แล้วมันมา
มันไปเฮิงแล้วบ่
<coughs> มากสองเทื่อเลยได้
หมั่งสองเทื่อแล้วนี่
แต่ก่อนเล่า
หมั่งสองเทื่อหรือว่าเทื่อ
อยู่นี้นี่
แล้วหมั่งไม่ให้อยู่นี่อีก
มากมาเฮ็ดอยู่นี้
ใหญ่กว่านี้บ่หรือว่าจังได
สำคัญนี่แหละอันเก่าเบิดบ่ได้เปลี่ยนหยังเปลี่ยนแต่สังกะสี
นี่เราก็สิได้เปลี่ยนอีกสังกะสีนี่กัน
แม่น เฮาก็สิได้เติมสังกะสีพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าขึ้นไปนี่เห็นห้อยหัวอยู่
หัวสังกะสีหัว เฮาสิได้เปลี่ยนใหม่เบิดขาวทั้งเทิงก็สิได้หามาใส่ใหม่เบิดตัวนั้นมันดอกนะ
ใช่แล้วเบิด
สังกะสีนี่สิประมาณจักแผ่นพ่อน้องเดือน
ได้แล้ว ประมาณข้างละ7-8แผ่นนี่แหละ
เฮ็ดแนวนี้เอาบ่หรือว่าเฮ็ดกระเถิบเอาเถิบมาฮอนเอาบ่
เฮ็ด ได้
เฮ็ดเถิบลงเลย
เถิดข้างหน้าเลยที่มันยาว
เถิบไปทางข้างมันจะมันสะอาดบ่ เฮ็ดแล้วนี้เอาคือเก่าแล้ว
แล้ว ลงมันก็ไหม้มันก็ได้อยู่ทั้งเทิงนี่ ไหม้มันทั้งเทิงกันเด้
อืม
มันง่ายนะ โอ้สิเอาได้บ่เด้อเอาเมื่อได้บ่เบิดคน มึงดูนี่พี่น้องเลย ปวกกิน เมื่อสิเอาผ้าไหมตีแปะอีก
อืม <coughs> เลือดสิตัดออก ตัดทางหน้าออกบ่
ตัดออกมันผัดสิบ่เทิงมันสิหาเติมบ่ตัดสวดก็ยาปะ เขามันบ่เรียบก็ได้ดอกเนาะ ถ้าใส่เขามันบ่ขางมันก็ได้ดอก
มันบางแห้งติทางหลังมันน่ะ
อย่างนี้มันก็ขางมัน เขาก็ใส่ทั้งเทิงชีทั้งเทิงเอาใส่เทิงสุดตัวนี้
อืม
เขาขึ้นบ่เทิงดอก
แล้วแต่
ตัวทางลุ่มมันเขาก็หาตัวดีๆแล้วใส่ บ่อนที่ว่าเขามันสิเหี่ยว เอาใส่เทิงสุดกันพวก นั่นแหละ
อันนี้เป็นรางเฮือนนะสาวพี่น้องเอ้ยเฮือนนั้นแม่น้องจัน
พวกงู
งามผักหอมเปรย์หั่นเด้ ย่างกะระวังพี่น้องอย่าเหยียบตะปู ลองดูพี่น้องหอมเปรย์
ปูร้ายนั่น แต่มาทอนตะปูนั่นนี่เฮ้ย เก็บเป็นโลผมเนาะ
ใบบักใหญ่ โอ้ยเอ้ยไม้เต็งยอดมัน กินตำเด้ คนแล้วพี่น้องเอ้ยก็จะมาเฮือนเฮาบัดนี้ แก่มาเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หมอเทือนเฮาแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี้ทั่วนานพักกับคุณแม่ ก็วันอาทิตย์คุณแม่จังสิปลูกพี่น้องเอ้ย ป้าพ่อน้องเดือนเอาขี้แกบเข้ามาให้ไก่บ่นี่ สิได้กวาดจูดอีกแล้วนี่ จะเสียกองไว้ใส่เฮ้ย เศษวางได้แล้ว
วางนี่แหละต่อกันนี่แหละ
โอ้ถ้าคิดว่าเศษวางนะพี่น้องเอ้ย
ชีวิตของกวาชิแน่แต่ว่ากกค้ามนี่แหละ
พอเดือนว่าอันไม่มีโพนปวกนะคะ
ทั้งกกค้ามทั้งปวกโค่นปวกพี่น้องเอ้ย
โอ้แล้วก็ใบค้าเป็นแหย่สังกะสีมันกะอันนั้นเนาะ แล้วพ่อเดือนน่ะเศษวางนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดวางนี่แหละหาโล่งๆเลย
ต้นกล้วยทำแม่ใช้ตัดไปนำได้นี่
เออ ฮะ
ต้นกล้วยจะได้ตัดนำได้นี่
ตัดก็ตัดแล้ว
เพลงกับบ่เพลงพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้เลยพี่น้องกราบขอบคุญขอบคุณสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนขอให้อยู่ดีมีแฮงบ่สุขุสุขคนพอกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี